สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 9 กับ 8 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 1 8 0 0 7 9 สำหรับ 18 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 00 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 079 เป็นชุด 3 ตัวบน 7997 มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 8118 นะครับผมสปป.ลาวจะเอา 18 ไปเกณฑ์ล่างนะครับผมมาในชุดวินหรือว่าตัวเด่นนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 18 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 1 7 9 4 0 6มันจะอยู่ที่ 1 นะครับผมแล้วก็ 0 9 สำหรับ 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 กับ 19 นะครับผมแล้วก็ 17 สำหรับ0นะครับผมมี 02 04 05 07 แล้วก็ 08 สำหรับตัวกันนะครับผมจะมี 9 3 และก็ 94 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 99 และก็ 44 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็น 476 ชุดวิน 814 805 102 มี 517 นะครับผม304 901 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 0 นะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ มี 12 14 และก็ 15 นะครับผม สำหรับ 0 02 04 05 สำหรับในตัวกันนะครับผม มี 93 กับ 94 เบิ้ล1144 นะครับผม สำหรับ 3 ตัว 476 805 102 507 และก็ 901 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ